สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้แล้วก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba และดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมซึ่งเป็นตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูตอนที่ผ่านมานะผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมได้ทำ playlist ไว้ให้ดูแล้วนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม ก็ส่วนเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันได้เลย เปิดตอนมาเราก็จะได้เห็นความทรงจำของลุยตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับซึ่งร่างกายของเขานั้นอ่อนแอมาตั้งแต่เกิดแม้แต่เดินหรือวิ่งก็ไม่ได้นะครับจนกระทั่งคิบุสจิมุซันปรากฏตัวและเปลี่ยนลุยนะให้กลายเป็นอสูรซึ่งพ่อแม่ของลุยต่างก็รับไม่ได้นะครับที่ลูกของตัวเองนั้นจะต้องกินคนและจะโดนแสงแดดไม่ได้อีกตลอดไปและในตอนค่ำของวันหนึ่งขณะที่ลุยนั้นหลับอยู่นะครับพ่อของลุยก็แอบเข้ามาเพื่อที่จะสังหารเขาแต่ลุยก็ตื่นขึ้นมาเห็นซะก่อนนะครับเลยจัดการฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองตายหมดและก่อนที่แม่ของเขาจะสิ้นใจนะครับก็ได้ขอโทษที่ไม่สามารถมอบร่างกายที่แข็งแรงให้กับเขาได้ เมื่อลุยได้ฟังอย่างนั้นเขาก็เริ่มเข้าใจเจตนาของพ่อและแม่ของเขาที่ต้องการจะแบกรับความผิดที่เขานั้นได้ฆ่าคนนะครับจึงจะฆ่าเขาและฆ่าตัวตายตามไปซึ่งตอนนี้ลุยก็ได้เข้าใจแล้วครับว่าสายสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นเขาได้ตัดมันขาดไปแล้วนะครับในคืนนั้นเองนะครับ แต่กระนั้นคิบุสจิมุซันก็ได้พูดปลอบโยนลุยนะครับว่าเป็นความผิดของพ่อและแม่เขาที่ไม่อาจยอมรับตัวเขาได้และจงภูมิใจในความแข็งแกร่งของตัวเองซะนะครับซึ่งลุยก็ไม่มีทางอื่นนอกจากจะคิดแบบนั้นถึงแม้จะรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นมันผิดก็ตามนะครับ และก่อนที่ร่างจะสลายไปนั้นลุยก็ได้พยายามเดินไปหาทันจิโร่ที่นอนกอดเนสโกะเอาไว้อยู่นะครับและก็ล้มลงข้างๆพวกเขาซึ่งทันจิโร่ก็ได้กลิ่นถึงความเศร้าที่ไม่อาจแบกรับไหวนะครับและก็เอามือไปแตะที่ตัวของลุยทำให้ลุยนั้นรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกแล้วลุยก็นึกขอโทษพ่อและแม่ของเขากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำไปนะครับแต่ตัวของเขาที่ได้เข่นฆ่าผู้คนนั้นก็คงต้องลงนรกและก็คงไม่ได้ไปเจอกับพ่อและแม่ที่อยู่บนสวรรค์นั่นเองนะครับแต่ทันใดนั้นพ่อและแม่ของลุยก็มารับนะครับและบอกกับเขาว่าต่อให้ที่นั่นจะเป็นนรกนะครับเขาก็จะไปด้วยกันไม่ว่าจะที่ไหนพวกเขาก็จะอยู่ด้วยกันนะครับจากนั้นลุยก็ได้ขอโทษพ่อและแม่ของเขาและบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นความผิดของเขาทั้งหมดนะครับแล้วร่างของลุยก็สลายไป จากนั้นกิยุก็เดินมาเหยียบที่เสื้อผ้าของลุยนะครับและบอกทันจิโร่ว่าอย่าไปสงสารอสูรกินคนแบบนั้นถึงแม้รูปลักษณ์จะเป็นเด็กนะครับแต่ก็เป็นปีศาจที่น่ารังเกียจทันจิโร่เลยบอกกับกิยูว่าเพื่อให้ผู้คนที่ถูกฆ่าตายตาหลับเพื่อไม่ให้ผู้มีเคราะห์ร้ายเพิ่มแน่นอนว่าเขายินดีตัดหัวอสูรโดยไม่ปราณีแต่เขาจะไม่มีวันเหยียบย่ำอสูรที่ทนทุกข์และนึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองอย่างเด็ดขาดเพราะอสูรก็เคยเป็นคนเคยเป็นมนุษย์เหมือนกับเขานะครับและบอกให้กิยูนั้นเอาเท้าออกไปด้วยแล้วกิยุก็หันไปเจอเนสโกะที่คาบกระบอกไม้ไผ่อยู่นะครับก็เลยนึกออกว่าทั้งสองนั้นเป็นใครแต่ทันใดนั้นเองนะครับชิโนบุก็ได้พุ่งตรงเข้ามาเพื่อจะฆ่าเนสโกะแต่กิยุก็ได้ช่วยกันไว้ให้ชิโนบุได้ถามว่าทำไมถึงต้องมาขวางเธอด้วยนะครับทั้งที่เป็นคนพูดเองว่าจะไม่มีวันญาติดีกับอสูรเพราะแบบนี้ไงทุกคนถึงเกลียดขี้หน้าเอานะครับ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่หน่วยคาคุชินะครับซึ่งเป็นหน่วยเก็บกวาดและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังการต่อสู้นะครับซึ่งพวกเขากำลังให้การช่วยเหลือคนของหน่วยพิฆาตอสูรที่กลายเป็นแมงมุมอยู่โดยใช้ยาของชิโนบุนะครับที่ผสมขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะและพวกเขาก็ยังขอบคุณเซนสึที่ช่วยจัดการกับอสูรนะครับทำให้การหมุนเวียนของพิษนั้นช้าลงจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่พวกทันจิโร่นะครับซึ่งชิโนบุก็บอกให้กิยูนั้นหลีกไปกิยูเลยพูดขึ้นมาว่าเขานั้นไม่ได้ถูกเกลียดขี้หน้านะครับชิโนบุเลยตอบไปว่าไม่รู้ตัวเลยสินะว่าถูกเกลียดอยู่ได้หันไปพูดกับทันจิโร่ว่าที่เขาปกป้องอยู่นั้นเป็นอสูรมันอันตรายรีบถอยออกมาเร็วนะครับทันจิโร่เลยบอกว่าเธอเป็นน้องสาวของเขานะครับชิโนบุเลยบอกว่าน่าสงสารจังนะครับถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้ทรมานจะช่วยฆ่าด้วยพิษอ่อนๆแล้วกันนะครับจากนั้นกิยูก็ถามทันจิโร่ว่าขยับได้หรือเปล่า ถึงจะขยับไม่ไหวนะครับก็จงเคลื่อนไหวด้วยพลังใจและพาน้องสาวหนีไปซะนะครับเมื่อกิยูพูดจบทันจิโร่ก็รีบอุ้มเนสโกะวิ่งหนีไปทันทีนะครับชิโนบุเลยพูดว่านี่มันฝ่าฝืนกฎไม่ใช่เหรอแล้วกิยูก็ได้สู้กับชิโนบุเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้นะครับซึ่งชิโนบุก็รู้ว่ากิยูนั้นต้องการที่จะถ่วงเวลาจึงได้กระโดดหนีไปแต่กิยูก็กระโดดตามมาติดๆนะครับตัดภาพมาที่ทันจิโร่ที่กำลังฝืนร่างกายวิ่งอย่างสุดชีวิตแต่แล้วก็ถูกคนของหน่วยพิฆาตอสูรตามมาทันจนได้นะครับนั่นก็คือสาวน้อยคานาโอะนั่นเองซึ่งในขณะที่เธอกำลังจะลงมือฆ่าเนสโกะนะครับทันจิโร่ก็ได้ดึงผ้าคลุมของเธอเอาไว้ทำให้เธอนั้นล้มลงและบอกให้เนสโกะนั้นรีบหนีไปนะครับอย่าให้ถูกจับได้คานาโอะเลยใช้เท้ากระทืบหัวของทันจิโร่กระแทกกับพื้นจนสลบไปนะครับแล้วก็วิ่งตามเนสโกะต่อและในขณะที่กำลังจะถูกคานาโอะใช้ดาบฟันนั่นเองนะครับเนสโกะก็ได้ย่อตัวให้เล็กลงซึ่งทำให้คานาโอะนั้นรู้สึกแปลกใจที่เนสโกะนั้นเอาแต่หนีไม่ยอมโจมตีเลย ตัดภาพมาที่ชิโนบุนะครับซึ่งถูกกิยูนั้นตามมาทันและได้ล็อกตัวของเธอเอาไว้ชิโนบุเลยถามกิยูว่าทำไมถึงมาขวางไม่ให้เธอฆ่าอสูรนะครับกิยูเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องเมื่อสองปีก่อนชิโนบุเลยบอกว่าถ้าจะเล่ายืดยาวขนาดนั้นก็ลำบากแย่เลยและในขณะที่กิยูเผลอนั่นเองนะครับชิโนบุก็กำลังจะใช้ใบมีดที่ติดตรงส้นเท้าโจมตีใส่กิยูแต่แล้วก็มีอีกาสื่อสารนำคำสั่งมาประกาศนะครับให้จับตัวทันจิโร่และเนสโกะกลับไปที่ศูนย์บัญชาการทุกคนจึงหยุดและรับคำสั่งนะครับ หน่วยคาคุชิจึงได้นำตัวของทันจิโร่ที่นอนสลบอยู่พร้อมกับอิโนสุเกะที่ถูกกิยูจับมัดเอาไว้กลับไปนะครับจากนั้นก็เป็นเวลารุ่งเช้าพอดีเมื่อถึงศูนย์บัญชาการนะครับทันจิโร่ก็ได้ถูกปลุกให้ตื่นเมื่อทันจิโร่ตื่นขึ้นมานะครับก็พบเสาหลักคนอื่นอยู่ตรงหน้านะครับจากนั้นก็จบตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับในที่สุดเสาหลักคนอื่นก็ได้ปรากฏตัวสักทีนะครับและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็คงต้องรอติดตามคลิปหน้ากันนะครับผมก็ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับก็วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ